สวัสดีครับ วันนี้ช่องพอเพียงคนทำเกษตรนะครับ เราจะมาดูการผสมน้ำส้มควันไม้ เพื่อฉีด ขับไล่แมลงเพลี้ยต่างๆหนอนต่างๆ ในทุเรียนกันนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็มีเนี่ยนะครับ ผมใช้ หัวแบบนี้นะครับ ไว้สำหรับฉีด นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า นี่ครับ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้เข้มข้นสูตรที่ว่าทำเองนะครับ สูตรสูตร ชาวบ้านทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อตามขวดทั่วไป ตามท้องตลาดนะครับ ผมผมรู้สึกว่าถ้าซื้อตามท้องตลาดแล้วมันจะบาง อ่ามันจะ กลิ่นอะไรมันจะบางครับ มันจะไม่เข้มข้นเหมือนเหมือนเราทำเองครับ นี่นะครับ ผมก็เอากะกะเอานะครับ ไม่ได้ใช้อะไรมากมาย ไม่ต้องเป๊ะอะไรมากมายครับ มันแค่ขับไล่แมลง ที่พอช่วยได้ครับไม่ นี่นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ขวดหนึ่งถ้าเป็นต้นใหญ่ผมจะฉีดประมาณ สองถึงสาม ต้นนะครับ สองถึงสาม ต้น อ่าอันนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า อันนี้มันจะมี เมื่อกี้ผมผสมใช้ไปครั้งนะครับ มันจะมี น้ำยาล้างจาน ผสมอยู่ อยู่ข้างใต้บ้างนิดหนึ่งครับ เพราะว่าผม ผมใช้ไปแล้ว แล้วมันก็ ช่วยแทนสารจับใบครับ นี่จะสังเกตว่าถ้าเราเขย่า มันจะเป็นฟอง เพราะมันเป็นคราบเก่าของ น้ำยาล้างจานนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ สีความเข้มข้น นี่ครับฉีดแล้วครับไอ้ทุเรียนเริ่มแตกยอดอ่อน กินไปบ้างแล้วครับ นี่ต้นใหญ่ครับ มีเพลี้ย